สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel ครับ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง โดรนค่าย DJI รุ่นไหน เจ๋งที่สุดครับถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันครับ ไป
ครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบการท่องเที่ยวและชอบการถ่ายวิดีโอด้วยโดรน บันทึกความทรงจำตอนไปเที่ยวที่ต่างๆครับ จากวันที่ซื้อจนถึงวันนี้ก็ปีกว่าๆแล้ว ไม่มีครั้งไหนเลยที่ผมจะไม่พกโดรนไปเที่ยวด้วย มันทำให้ได้ภาพในมุมที่แปลกใหม่ครับ และทำให้คลิปวิดีโอของผมมีความน่าสนใจขึ้นเยอะเลย และโดรนที่ผมใช้ก็คือ dji mavic Air ผมมักจะเรียกมันว่าเจ้าวีวีน้อยเพราะเสียงมันดังมากจริงๆเลยครับ บินทีเสียงลั่นป่าไปเลยครับ แต่วันนี้ DJI ได้ออกโดรนมาหลายรุ่น ซึ่งในแต่ละรุ่นก็มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในแต่ละรุ่นแตกต่างกันตรงไหนครับ เรื่องที่หนึ่ง เวลาการใช้งานแบตเตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เพราะทำให้โดรนแต่ละรุ่นมีความแตกต่างกัน เพราะแบตเตอรี่หนึ่งก้อน เมื่อชาร์จเต็มแล้วในแต่ละรุ่นจะมีเวลาในการบินไม่เท่ากันครับอย่างที่ผมใช้ dji mavic Air แบตเตอรี่หนึ่งก้อนบินได้เพียง ยี่สิบเอ็ด นาทีเองครับ ดังนั้นใครที่บินได้นานที่สุดกับแบตเตอรี่หนึ่งก้อนจะได้เปรียบที่สุดครับ ในหัวข้อนี้ต้องยกให้ dji mavic air สอง เป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าสามารถบินได้ สามสิบสี่ นาทีจากแบตเตอรี่หนึ่งก้อน สุดยอดไปเลยครับ หัวข้อที่สอง ภาพนิ่งและวิดีโอ ในหัวข้อนี้เราจะวัดกันที่ความละเอียดและความคมชัดของภาพครับ โดรนตัวไหนที่ถ่ายได้ชัดได้ละเอียดก็จะเป็นต่อในหัวข้อนี้ครับ dji mavic air สอง สามารถทำ bitrate ได้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส ดังนั้นจึงทำให้เก็บรายละเอียดของภาพได้มากกว่าเมื่อนำไปขยายครับ แต่ในเรื่องสีสันและความคมชัดของภาพแบบปกติเลนส์ขนาด หนึ่ง นิ้วของ dji mavic สอง Pro ในการใช้งานจริงนั้นจะทำได้ดีกว่าครับ ส่วนรุ่นที่ผมใช้ dji mavic Air มีความละเอียด หนึ่งร้อย เอ็ม บี พี เอส สำหรับผมถือว่าโอเคมากเลยครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นอันดับหนึ่ง เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูภาพได้ที่ตอนต้นคลิปครับผม หัวข้อที่สาม ระดับเสียงรบกวนครับ โดรนเวลาบินมีเสียงค่อนข้างดัง ลองคิดดูนะครับในที่ที่ธรรมชาติเงียบสงบ แล้วเราไปบินโดรนเล่น ทำลายบรรยากาศการพักผ่อนของคนอื่นเขา มันก็ไม่ดีเลยนะครับ ในข้อนี้โดรนรุ่นไหนที่บินแล้วเงียบที่สุด หรือเสียงดังน้อยที่สุดก็จะได้เปรียบครับ จากข้อมูลนะครับ จะเห็นได้ว่า dji Mavic Air รุ่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยมีความดังถึง เจ็ดสิบสอง เดซิเบล ถือว่าดังที่สุดในกลุ่มแล้วครับ และรุ่นที่บินแล้วเสียงเบาที่สุดได้แก่ dji mavic air สอง ระดับความดังที่ หกสิบสาม เดซิเบลครับ เสียงไม่ดังมาก เนื่องจากประสิทธิภาพของใบพัดรุ่นใหม่จากค่าย DJI นี่เอง ที่ทำให้เสียงแหลมต่ำลงและเงียบมากขึ้น หัวข้อที่สี่ ความเร็ว ครับสำหรับงานถ่ายภาพยนตร์งานโฆษณา หรือแม้กระทั่งถ่าย vlog ความเร็วของโดรนถือเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณา เพราะเมื่อขณะที่เราบินสูงๆ ภาพมุมกว้างจะไหลช้ามาก ความเร็วจะช่วยภาพไหลดีขึ้น สำหรับข้อนี้ต้องยกให้ dji Mavic สอง ซึ่งเป็นโดรนสำหรับการใช้งานแบบมืออาชีพ ซึ่งทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเร็วในระดับมืออาชีพเลยครับ หัวข้อที่ห้า ระยะพิสัย ในหัวข้อนี้เราวัดกันที่ระยะบิน ใครบินได้ไกลที่สุดถือว่าเป็นผู้ชนะ เพราะว่าในสถานการณ์จริงเราสามารถบินสำรวจถ่ายทำได้ในที่ที่เราไม่สามารถเข้าไปถึง ดังนั้นยิ่งไกลยิ่งดีครับ จากข้อมูลจะเห็นได้ว่า dji mavic air สอง มีระยะพิสัยทำการบินไกลถึง หก กิโลเมตรเลยครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่บินได้ไกลที่สุดในกลุ่มครับ หัวข้อที่หก ต้านทานความเร็วลม ครับ ความเร็วลมที่ปะทะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โดรนเสียหาย ร่วงลงมาหรือไม่สามารถบังคับทิศทางได้ ดังนั้นความเร็วลมที่ปลอดภัยที่แนะนำสำหรับบินโดรนคือไม่ควรเกิน สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นโดรนรุ่นไหนที่มีความต้านทานความเร็วลมสูง จึงได้เปรียบในข้อนี้ครับ จะเห็นได้ว่าโดรน DJI ทั้ง สี่ รุ่น คือ Mavic Air Mavic Air สอง Mavic Pro และ Mavic สอง สามารถต้านทานความเร็วลมสูงสุดได้ที่ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าใช้ได้เลยครับ มีความมั่นคงและปลอดภัยสูง หัวข้อที่เจ็ด หัวข้อสุดท้ายก็คือเรื่องราคาครับ อันนี้เพื่อนๆต้องตัดสินใจเอาเอง ส่วนมากโดรนที่มีราคาสูงก็มักจะมีคุณภาพที่ดีตามไปด้วย และมีความเป็นมืออาชีพมากครับ ส่วนมากโดรนที่มีราคาถูกก็มักจะเป็นโดรนของมือสมัครเล่นนะครับ แต่ถ้าเป็นระดับแบรนด์ DJI ถือว่าใช้ได้ใช้ดีทุกรุ่นเลยครับ จากข้อมูลนี้โดรนที่มีราคาสูงสุดก็คือ dji Mavic สอง ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท สำหรับโดรนที่ราคาถูกที่สุดในรุ่นก็คือ dji mavic mini ราคาอยู่ที่ หนึ่ง หมื่นสองพัน บาทครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากร้าน DJI สิบสาม Stone
ครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ โดรนของ DJI ก็มีหลายรุ่นนะครับ และแต่ละรุ่นก็มีข้อดีต่างกันนะครับ แต่สำหรับผมนะครับก็คงใช้ dji mavic Air ไปก่อนนะครับ ก็ดูจากภาพทางต้นคลิปก็โอเคแล้วนะครับสำหรับผมถือว่าใช้ได้เลยครับครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ เพื่อนๆเล่นโดรน DJI รุ่นไหน หรือคิดว่าโดรน DJI รุ่นไหนเจ๋งที่สุดครับ ก็อย่าลืมเม้มมาคุยกับผมด้วยนะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย